อ่ะตำเลยก็ได้ ตำ นี่พริกแกงนะคะ โขลกแค่ให้พอปลา เป็นชิ้นๆไม่ต้องละเอียดนะคะ พอแล้วพี่เอ
จริงเหรอ
พอแล้ว ให้ปลาเป็นชิ้นๆ พริกแกงใส่ไปแล้ว นะคะ รอนะ
ปานัง
มาค่ะเรามาดูตอนนี้นะคะ ใส่แล้วใส่ผัก
That smell.
That smell nice. ไตปลาของพวกเรานะมันต้องมีลูกไอ้นั่นด้วยเนาะมะแข้งเนาะ
อะไร ไม่มีพอแล้วแค่นี้แหละ เยอะแล้วนะคะ
กลิ่นหอมอบอวน
หอมแบบไหนคะ เติมน้ำไหมเข้มข้นแล้ว
ชิมยัง
ชิมเลยเจ้า
นี่นะแกงไตปลาสุดๆเลยจ้า
ใส่อูมามินะ
ผงชูรสใส่ยัง
ยังไม่เติมอะไรเลยอ่ะ เผ็ดได้ยัง
พริกไม่เผ็ด
พริกไม่เผ็ด
แต่พี่มาชิมเอา แกงไตปลานะคะ
พริกไม่เผ็ดก็ใส่ที่ของตุ๊กไป หรือใส่พริกแกงเพิ่ม ใส่พริกแกงเผ็ดของตุ๊กไปไหม
แล้วแต่พี่จะกินแบบไหน
เดี๋ยววาง
เอารสดีมาเติมนะ โอ้แกงได้ ไอใส่ใบมะกรูดนะ
ใบมะกรูดเรื่องใบมะกรูดมา ใบมะกรูดไม่ใส่อ่ะ ใบมะกรูดยังไม่ได้ใส่ ใบมะกรูดเป็นใบๆมา
เออ ใส่พริกแกงไปแล้วเพราะมันไม่เผ็ดพอแล้ว ใส่ ใบมะกรูดรสดีใส่ไปแล้วนะ
เผ็ดไหมคะเนี่ย
นี่รอให้มัน แบบว่าโอ้โหแบบ ขี้ปลาจริงๆอ่ะ
Yes.
อืม
เค็ม มันเป็นเค็มมากขนาดเนี้ย เค็มสุดๆเลย
ก็เอาน้ำใส่สิจ๊ะเค็มก็น้ำใส่สิคะน้ำใส่เพิ่มค่ะ
แสดงว่าเป็นเพราะที่ปลาหมักเกลือมาเยอะแบบเค็มมาก
ใช่ ถ้าไม่หมักเค็มมันก็ไม่นี้ดิ ที่ปลามันก็ อันนี้ดิ โอ้โห เอาพริกอันนั้นลูกพี่มาใส่เลย พริกปั่นอะ เผ็ดไหม ไม่เผ็ดเนาะ
เอาพริกของตุ๊กเอาพริกแกงตุ๊กมาใส่
แล้วใส่ไอ้ผงชูรสใหม่งั้นอะ
อืม เติมหน่อยถ้างั้นกินไม่ได้อ่ะ
ชิมนะ ใส่แบบน้ำไม่เติมอ่ะเจ้าก็ได้ไหม
ดีขึ้นหน่อย
อืม
แต่ยังออกขมๆอยู่
มันก็ขมแล้วขมขี้ปลาเนาะ จะตักออกอีกไหมอะ
โอ้ย ไม่บอกกูเนาะสู
เขาก็ต้มมาให้ตัวเองผสมน้ำ
ดำไปหมดเลยเอาไปเซ็ตเลย
เออปล่อยมันเลย เนื้อปลาหายหมด
มีแต่น้ำ
อืม เราเอาน้ำเติมลงพอแล้ว
น้ำเติม แม่ครัวหัวป่ายังไงไม่รู้
อืม
ชิมไหม
เอารสดีมาใส่
มันเค็มอยู่ไม่กล้าใส่
เอ้ยชูรส ชูรสชูรส
ชิมก่อนก็ได้ไหม
อืมอย่างนี้แหละเดี๋ยวก็กินกับขนมจีนเนี่ย
แมนบอก
อืม
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จยัง
เสร็จแล้วนะคะขนมน้ำไอ้แกงไตปลากินเท่าที่มีจ้ะ